เฮ้ย มันไม่ใช่รองเท้าเหรอนี่โอ้ Hello everyone, today is Tuesday, 12 October 2021. <laughs> This is a thing that my friend sent to me. It is a sandal because last today is Beauty's birthday. So I go to Wat Pak Sang to make merit for her, and I told her that I have something to tell her on her birthday. I told her that Beauty, the previous sandal that we exchanged is broke. Like I exchanged my pillow, neck pillow, หมอนรองคอ <laughs> หมอนรองคอ with her, and the sandal 20 baht. So I really like, really really like it. I use it every day, and I use it for taking care of my father buffalo, so it stick with the soil, too much soil, ดินอะขี้ตมอะ and then it stick and it's so heavy. So last 2 day I told her that the last one, the previous one is พังมันพูดว่าอะไรวะภาษาอังกฤษอะ broke เหรอ off อะไร off off นะ get off <laughs> เออโจมันพัง and then คราวนี้ I told Beauty that I need a new one. Can she do for me? Yes. And she sent it to me. So right now I'm gonna open it in front of everyone, and I want her to see this one as well. Okay. อุ้ย sorry. Let's open together. Let's see the sandal that Beauty sent to me. It's only 2 days. I don't know that she sent EMS หรือเปล่า อุ้ย I'm so excited. <laughs> This video clip gonna be too short. I open it. Oh, <laughs> look at this. She have a อุ้ย sorry. She have a คำขวัญเหรอ <laughs> น่ารักอ่ะ I love ของขวัญวันเกิดจ้า วันเกิดกูเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย BT Beauty ค่ะ <laughs> I love it, my friend. เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เฮ้ย มันไม่ใช่รองเท้าเหรอเนี่ยเอ้ยมันคือรองเท้า โอ้ น่ารักมาก มันน่ารักอ่ะ กุหลาบ ข้าวหลาม น่ารักอ่ะ I love ขอบคุณนะ Beauty. This one, what is this? Oh, <laughs> this full of dessert. Oh, <laughs> I love Beauty อ่ะ ขนมอันนี้ดังมาก ฝากให้แม่แมวลองชิม My mom name is แมว like a cat in English. เพื่อเป็นค่าไถ่โทษ <laughs> เพื่อเป็นค่าไถ่โทษที่หนูยืมตัวลูกสาวแม่มาช่วยสอบภาษาฝรั่งเศส ทำให้ไม่ได้ไปช่วยแม่หอบยาขึ้นรถอ่ะ <laughs> เนี่ย คนเราทำดีอ่ะ มันต้องเกิดผลดิ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะที่กูกินไม่ได้นะ เพราะมันคือของแม่กู <laughs> โอ้ยทุกคน I love beauty อ่ะ why she is so cute ขนมอันนี้ดังมากเขาบอกมันไปขโมยมาจากไหนปะเนี่ยหรือมันซื้อมาปะ อุ้ย I love อ่ะ น่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นเนาะเพื่อน เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ข้าวหลามอันนึง เดี๋ยวไปให้แม่ชิมด้วยเหมือนกัน เอ๊ะ ขับรถไปบ้านแม่ดีไหมนะ นี่คือแซนโดของเรา อันนี้คือไม่รู้มาเกิบเก่าหรือเกิบใหม่มันวะเนี่ย <laughs> บิวตี้ ขอดูหน่อยนะ แกะกันนะ โอ้ยซื้อมาหลายคู่แท้ บิวตี้แล้วก็ซื้อมาหลายคู่แท้ได้ซื้อว่าประสดสันติ อันนี้เก๋สุด I love สีเขียว ฉันบอกว่าสีอะไรก็ได้แต่ชอบสีเขียว โอ้ยเก๋มาก แล้วก็ไม่กล้าซื้อเองนะ <laughs> เออ มันเก๋มากเพื่อน เดี๋ยวกูเอาไปนู่นแหละ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ ขอเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ลองใส่ให้ดูนะคะ ลองใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวตัดกึบเลย เพราะว่าอยากใส่แล้ว ใส่ได้ปะเนี่ย เออมันคือครูหน่อยเถอะเพื่อน เบอร์เก่าอยู่เลย เออ แล้วขออ๋อนี่เบอร์ 10ขอเล่าว่าเบอร์เก่าเด้อใส่เกิบเบอร์เก่าว่าสั่น โอ้ยครูหน่อยเนี่ย กินยายแมวสัว โอ้ยอย่าตรงบิวตี้ฉันเอาไประเบิดก่อนละขั้นแรก เสร็จโอ้ตายตายเบอร์เก่า เอาสีเขียวเป็นยังฉันสิใส่ฉันสิพยายาม อันนี้นะคะทุกคน ส่วนอันนี้เบอร์ 10อ่ะใส่เบอร์ 10ให้ดูเลย ตัดเบิร์ดบริสนไผเกือบจะคล้องเพราะแห้งละ น่ารักอ่ะ เอ้ยเบอร์ 10เก๋ว่ะ เพื่อนเดี๋ยวกูใส่นี่เลย กูใส่ เออ อุ้ยหูมันเท่นะ ว่าแบบ ดูนะ ทุกคนดูนะ จอแดนเจ็ดสีก็สู้บ่ได้เด้อค่ะ อันนี้นะ เออ คือตะละ ปะ อุ้ย บิวตี้ ขอบคุณนะเพื่อน I love appreciate มาก I really appreciate your gift. For real, really, really appreciate. โอเค อ่ะ นะคะ เราอยากจะให้แบบเพื่อนเพื่อนเห็นตลอด อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันนะ เอาไว้ไงวะ I'm really appreciate it though, friend. โอเค I need you to see it all the time. อันนี้กินไม่ได้จะเอาไปให้แม่กิน เพราะบิวตี้ฝากให้แม่ ขอลองกินหน่อย เขาเรียกว่าอะไร ขนมเปี๊ยะลาวา อ๋อ มันต้องส่งด่วน เพราะมันมีอาหารด้วย ตอนแรกก็คิดว่าทำไมเร็วจัง น่ารักเนาะ เป็นกูขอแค่เกิบแตะ กูก็ซื้อให้แค่เกิบแตะแหละ นี่ซื้อให้เยอะมากเลยอะ ไปกินก่อนแป๊บนึงนะคะ มาดูข้าวหลามกัน มันบูดไหมเนี่ยเพื่อน I love my friend. They prepare for us in the boxes. Okay, let's try the first one. Is this the same? I think it's the same. Oh, let me try the first bite. บูดจะปะเนี่ย บูดจะปะเนี่ย บูดไหมอ่ะ ไม่บูด อมเปรี้ยวนะเพื่อน ต้องมาสร้างส้มของกลิ่นค่ะ หมู่กับมักเขาที่แหละ มันเขาเรียกอะไร แปะก๊วยอะ แม่นบ่ มันมาก I love ขอบคุณนะบิวตี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ บาย.